วันนี้เรามี Night Race ซึ่งปกติรายการนี้ จัดแข่งเฉพาะกลางวัน แต่คืนนี้ก็จะเป็นสีสันใหม่ที่เราจะได้ชมกันในแบบว่าแข่งในรูปแบบกลางคืนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามช้างนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยเป็น weekend ที่ สอง ของปีนี้นะครับ race สาม สี่ ห้า นะครับ เมื่อวานผ่านไปแล้ววันศุกร์ เป็น wet race นะครับ เป็น race ที่ สาม เราก็มีปัญหานิด ๆ หน่อย ๆ แต่ก็ โชคดีที่เรา ได้โพเดียมมา ปีนี้เรามีน้องอีกคนหนึ่งมาแข่งรุ่นใหญ่นะครับ สยาม จี ที เมื่อวานได้ที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้โพเดียมกันทั้งสองคน แล้วก็ยังมีน้องอีก สอง คนในรายการ Honda One Make Race นะครับ น้องเซตแล้วก็น้องข้าวฟ่างนะครับ แล้วก็มะปางก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เก่งรถกระบะก็ยังอยู่เหมือนเดิม
สนามนี้ race สามสี่ห้า เอารถคันใหม่มาลงก็เป็น Honda ซี อาร์ แซด นะคะ ก็รถก็ขับดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าเอ่อเลี้ยวดีขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่านิ่งขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นรถที่ขับแต่สนุกมากค่ะ เมื่อวาน Night Race ค่ะเอ่อเราออกสตาร์ทสุดท้ายนะคะ เนื่องจากน่าจะเป็นการเปลี่ยน body รถตามกฎอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาได้ประมาณ สิบ สิบ คันค่ะ ก็จบที่ สิบเอ็ด ในรุ่น สิบเอ็ด overall แต่ว่า เจ็ด ในรุ่นค่ะ วันนี้ก็เป็นอีก race หนึ่งที่ <laughs> ฝนตกด้วย เมื่อวาน Night Race วันนี้ Wet Race ไม่มีอะไรง่ายเลย เพราะว่าก็น่าจะขับยากอยู่ มีน้ำมันใน track ด้วยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องลงไปหาจุดเบรกกันอีกทีค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อีเวนต์เนี้ยเอ่อเราต้องเจอกับฝน เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน ก็พื้นเปียกฝนตกถนนลื่นนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารถถ้าเราต้องวิ่งได้ขนาดนี้ต้องมีประสิทธิภาพดีขนาดไหนฮะอย่างเช่นเบรกเนี่ยเราต้องพยายาม control เบรกให้ดีเพราะว่าอย่างที่เห็นแล้วคือฝนตกถนนลื่นเบรกแรงมากล้อล็อกลื่นไถลได้แน่นอนเพราะว่ารถเรารถแข่งเนี่ยจะไม่มีระบบ เอ บี เอส เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับก็ต้อง control ให้ดีถ้าเบรกที่ดีก็จะทำให้เราเบรก control ได้ง่ายมีระยะเบรกก่อนถึงจุดล้อล็อกได้ก็พยายามฝ่าฟันตรงนี้มาได้ก็ แข่งจบในอันดับที่เจ็ดเลยนะครับที่เจ็ดใน Overall นะครับแล้วก็ที่สี่ในรุ่น Pro เอ บี แล้วก็ที่สามในรุ่น Pro A ของ Class A นะครับก็ได้รางวัลมาฮะ ก็ถือว่าฝ่าฟันมาแล้วก็เรียกว่าต้องเอาตัวรอดให้ถึงที่สุดเลย
สำหรับรายการ พี ที กลางปีประจำปีนี้นะครับทาง Bendix นะก็ได้ ส่งรถแข่ง เข้าทำการแข่งขันหลากหลายรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่นสยามกรุ๊ปเอ็นซึ่งก็ขับโดยคุณมะปางอลิสานะครับ มีรุ่นสยามทักมีรุ่นสยาม จี ที รวมทั้งในรายการ Honda One Make Race ด้วยทาง Bendix ก็ส่งเข้าทำการแข่งขันหมดเลยครับ
ปีนี้เราทีมใหญ่ขึ้นนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้น ทีมงาน professional มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทุ่มเทไปเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้กับผลงานของปีนี้เราน่าจะมีลุ้นในคะแนนแชมป์ประเภททีมของปีนี้ ต้องขอบคุณ Bendix มาก ๆ ที่สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ Bendix มีมาให้พวกเราใช้นะครับ
คึกคักสนุกสนานมากครับก็สำหรับสนามหน้าน่าจะสนุกยิ่งขึ้นครับเพราะว่าสนามหน้าจะไม่เหมือนสนามนี้นะครับสนามนี้เนื่องจากเป็นสนามปิดสนามหน้าเนี่ยเป็นแข่งจัดแข่งบนถนนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งก็ ช่วยกันครับ ไปตามชมตามเชียร์สนามหน้าได้ที่จังหวัดสงขลาครับ